สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เปิดคลิปที่แบบว่าว้าวมากเลยนะคะ ถือกล้องเองเลยวันนี้นะคะน้องจ๊ะจ๋าได้เดินทางนะคะฝ่าแดดมานะคะ วันนี้พามาชมสาขา 2 นะคะ ของบริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย 95 นะคะ อยู่ติดถนนฝั่งซ้ายมือก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้ขอใจ FC คนไหนที่อยากได้รถฟรีดาวน์แล้วก็ผ่อนถูกนะคะ ปีใหม่ไม่น้อยนะคะ หลักหมื่นขอนำเสนอคันที่อยู่ด้านหลังน้องจ๋าเลยนะคะ กับ Toyota 2.4G Rocco ปี 2020 ไม่ 50,000 นะคะ เอาไปเลยดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 หมดแคมเปญสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ ก่อนไปดูรายละเอียดค่าตัวนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้น้องจ๋าก่อนนะคะ เพื่อจะมีกำลังใจตากแดดนะคะ รีวิวให้ FC แล้วก็แฟนคลับของน้องจ๋าดูนะคะ ไปดูกันเลย ว้าวนะคะ มาชมกับน้องจ๋ากันต่อเลยนะคะ คันนี้นะคะได้ Toyota Revo นะคะ 2.4G นะคะ ตัว Rocco ปี 2020 เกียร์ manual หรือเกียร์กระปุกนั่นเองนะคะ บอกเลยไมล์วิ่งไปเพียง 57,000 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมเลยนะคะ แล้วราคาค่าตัวนะคะ ฟันไปเลยนะคะ ป้ายแดงราคาตั้งขายอยู่ที่ล้านกว่าบาทนะคะ มาหาที่เพชรยนต์ไมล์วิ่ง 50,000 ปี 20 ราคาเหลือเพียง 765,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วจากสภาพภายนอกนะคะ ตอนนี้ที่เราชมกันอยู่นะคะ เห็นไหมคะว่าสภาพใหม่มากนะคะ สวยๆ กริบๆเลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็รีบมารีวิวนะคะ เผื่อใครสนใจและต้องการอยู่นะคะ ชมนี้นะคะเป็นของ standard โรงงานเลยชุดแต่งรอบคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตนะคะ roll bar นะคะ และตัวล้อนะคะ ก็ถือว่าน่าสนใจนะคะสำหรับคนไหนอยากได้ดอกเบี้ยถูกๆ เริ่มต้น 2.59 แล้วแคมเปญนี้นะคะ สิ้นเดือนกรกฎาคมศุกร์นี้เท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้ามีเครดิตดีนะคะ สนใจคันนี้อยากได้เงื่อนไขยังไงนะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนคลิปผ่านไปไหนนะคะ ดูความสวยรถกับน้องจ๊ะจ๋าก่อนนะคะ ไฟหน้าสวยใสเดิมๆเลยนะคะ ได้ไฟตาลูกแก้วนะคะ มาพร้อมไฟ daytime running นะ ใครสนใจคันนี้อยู่นะ ราคา 765,000 บาท มาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ มีกรอบสีดำ กระจังด้านหน้า สี่เหลี่ยมคางหมู สีดำตัดกับแถบสีแดง เป็นอะไรที่ลงตัวแล้วดูโดดเด่นนะคะ คลาสสิกมากๆเลยนะคะ แล้วทะเบียนกไก่พพาน 4720 ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะ น้องจ๊ะจ๋ากล้ายืนตากแดดรีวิวนะคะ ไม่กลัวดำกันเลยทีเดียวเพื่อ FC แล้วก็แฟนคลับของน้องจ๊ะจ๋าที่ต้องการรถสวยๆ คุณภาพดีๆ แบบนี้นะคะ น้องจ๊ะจ๋ายอมทำทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อให้เห็นความสวยความงามความเดิมนะคะ ของรถที่เพชรยนต์กับน้องจ๊ะจ๋านะคะดูซุ้มล้อนะคะ ไม่มีรอยแก้ไขเลยใหม่ๆเดิมๆกริบๆนะคะ รวมไปถึงใต้ซุ้มล้อตรงกระบอกโช้คนะคะน็อตไม่มีรอยแกะเลยนะคะน็อตไม่มีรอยแกะเลย ส่วนตัวล้อนี้นะคะก็เป็นลายพิเศษนะคะ เป็นล้อแม็กจากโรงงาน เป็นแม็กอัลลอยนะคะ สกรู6รูสีดำลายสปอร์ต ได้ยางดันลอปนะคะ มาพร้อมปี 2018 นะคะ ปี 2018 นะคะ แล้วก็ในที่สำคัญนะคะ ในส่วนตัวของกระจกก็เป็นสีดำพับอัตโนมัติไฟฟ้าไฟเลี้ยวมองข้าง กันศาสตร์มีให้เรียบร้อยคันนี้นะคะ ฟิล์มมีหรือยังเอ่ยนะคะ ฟิล์มนะคะคันนี้นะคะ ถ้ายังไม่มีน้องจ๊ะจ๋าติดฟรีให้ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็โลโก้ด้านข้างนะคะ ไฮลักซ์ ให้ลูกค้าดูไปพร้อมกันเลยนะคะ จากสภาพนะคะของบันไดทางขึ้นยังสภาพใหม่ๆอยู่เลยนะคะ มาพร้อมที่เปิดนะคะ ตกแต่งด้วยสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวแล้วก็กรอบโครเมียมนะคะ อยู่ด้านข้างนะคะ นี่นะคะ ตัดกับตัวรถนะคะ เพิ่มความคลาสสิกเพิ่มความโดดเด่นทันสมัยไม่เหมือนใครนะคะ ใครอยากได้นะคะล็อกโคสีขาวนะคะ ตัดกับสีดำแบบนี้นะคะ สภาพสวยๆเดิมๆโรงงานนะคะ ถือว่าคุ้มแน่นอน ไปดูใต้คัสซีกันบ้างนะคะ นี่เลยนะ นี่เลยสภาพใต้คัสซีนะคะน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยพ่นสีไม่มีรอยแก้ไข ให้ดูกันชัดๆ ขายความตรงไปตรงมาราคานี้กับเข็มไมล์และรถปีใหม่ วารันตีศูนย์ยังอยู่ รีบคว้าเลยนะคะ ใครตามหาอยู่ใครรอคอยอยู่ หรืออยากจะเปลี่ยนรุ่นรถ อยากจะลองใช้รุ่นนี้ดูนะคะ ลองเปิดใจแล้วคุยกับน้องจ๊ะจ๋าดูนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เรามาชมกันต่อเลยนะคะสำหรับด้านหลังเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ ไฟท้ายนะคะ แบบหลอดไส้นะคะเดิมๆนะคะ มาพร้อมโลโก้โตโยต้า ดวงไฟตาที่ 3 ใช้งานได้ปกติมีกล้องถอยให้นะคะ ที่เปิดใช้งานได้นะคะ สภาพไม่ชำรุดนะคะ ไม่เสื่อมสภาพเลยสภาพเดิมจริงๆนะคะ เน้นสภาพเดิมเลยนะคะ มาจากโรงงานยังไงนะคะมาหาที่เพชรยนต์สภาพเป็นแบบนั้น ดูกันชัดๆนะคะ roll bar นี้ก็เป็น roll bar ของโรงงานที่ตกแต่งมาไม่มีแก้ไขไม่มีรอยถอดออกเลยนะคะให้ดูกันชัดๆเลย นี่คือความคุ้มค่านะคะ ที่คุณลูกค้าที่จะได้กับรถคันนี้นะคะ สภาพ liner เดิมๆนะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยผุรอยพัง มีแค่รอยคราบฝุ่นเท่านั้น เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าสปาให้นะคะ เอาไว้ใช้ในกิจการส่วนตัวนะคะทำธุรกิจเดินเขาเดินป่านะคะ ใครที่ชอบสายแนวออฟโรดความเท่นะคะคันนี้นะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่านะคะน็อตทุกตัวไม่มีขยับนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะอ่ะใครจะเอาความเดิมใครจะเอาดอกเบี้ยถูกแล้ว อาจจะฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะ ก็มาคุยกับน้องจ๊ะจ๋าดูก่อน ช่วยทุกคันดันทุกเคส เคสไหนที่ว่าไปยากลองมาคุยกับน้องจ๊ะจ๋าก่อนนะคะ ดันให้สุดแน่นอนนะคะ ทุกอาชีพออกได้นะคะ ทุกอาชีพออกได้นะคะ ให้เห็นความสวยเดิมๆนะคะ ขับขี่นะคะ ปลอดภัยแน่นอนขับสบายมากนะคะ ถ้าได้ไปรับรองว่าขับไม่ได้ต่างจากป้ายแดงเลยนะคะ สังเกตจากสภาพรถภายนอกภายในนะคะ ค่อนข้างจะใหม่แล้วก็ใหม่น้อยนะคะ สภาพไม่ช้ำเลยนะ ถ้าสปาอีกหนึ่งรอบรับรองลูกค้าคุณลูกค้าเนี่ยไม่ได้รถต่างจากป้ายแดงเลยเอามาดูความใหม่นะคะ ความเดิม นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย สภาพรถกริบมากนะคะ สวยมากสวยจริงๆ โอ้โห ใครมองหาอยู่นะ Rocco มือสองสภาพดีๆ ไมล์น้อยๆนี่ค่ะปีใหม่ๆ แล้วได้ของ standard โรงงานทั้งหมดนะคะ คันนี้ตอบโจทย์และคุ้มค่าสังเกตจากแผงประตูนะคะ ความสวยความเดิมนะคะ น้องจ๋าให้เห็นกันก่อนนี่นะ ปุ่ม central lock ปุ่มล็อกกระจกอัตโนมัติไฟฟ้ามีครบหมดเลยนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ เหมือนกันกับตัว Fortuner ปี 2017 เลยนะคะ แต่ว่ากุญแจยังเป็นแบบไขนะคะ ไมล์50,000นะคะ ไมล์57,000เนาะ มีจอ navi ให้นะคะ SD card ใส่ให้นะคะ คอนโซลตรงกลางสีดำนะคะ คุมโทนสีดำนะคะ มาพร้อมแอร์อัตโนมัตินะคะ พร้อมเกียร์แบบ 6 speed สังเกตนะคะ ถุงหุ้มเกียร์นะคะ สภาพไม่ชำรุดเลยนะคะ ใหม่ นี่คือคุณภาพแล้วก็สภาพรถที่ไม่ช้ำนะคะ คุณลูกค้า นี่คือสภาพรถที่ไม่ช้ำนะคะ สังเกตจากรอยเบาะนะคะ ก็คุมโทนที่สีดำทั้งหมดเลยนะ คุมโทนสีดำทั้งหมดมาพร้อมปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางนะคะ เหมือนของ Fortuner เลยนะคะ ได้พรมมาด้วย ได้พรมกระดุมมาด้วยนะคะ สีดำนะคะ เป็นคุมโทนสีดำนะคะ รวมไปถึง headroom นะคะ ก็เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Rocco นะคะ ระบบไฟ ระบบแอร์ ระบบวิทยุต่างๆนะคะ ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ มีหน้าที่แค่จัดไฟแนนซ์นะคะ แล้วก็รอรับรถกับน้องจ๋าได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ความสวยความเดิมนะคะน็อตไม่มีรอยแกะนะคะ ทั้งแผงประตูนะคะน็อตนะคะ ประตู นี่นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ แอร์นะคะ แยกโซนถึง2ตำแหน่งนะด้านเบาะด้านหลังก็จะมีที่แขวนสัมภาระให้ด้วยนะคะสวยๆเดิมๆนะคะ ดูจากตัวเบาะนะคะ ของห้องผู้โดยสารแทบจะไม่มีรอยนั่งหรือรอยโดยสารเลยนะคะ ถ้าทำความสะอาดนะคะ อีกหนึ่งรอบรับรองคุณลูกค้าได้รถใหม่นะคะ ไม่ได้ต่างจากป้ายแดงเลยนะคะ นะคะ สนใจก็ต้องลองนะคะ โทรมาถามน้องจ๋าก่อนอยากให้คุณลูกค้าได้ความสวยนะคะ ลูกค้าสังเกตนะคะ เสียงปิดประตูไม่ตกเลยนะคะ เสียงปิดประตูไม่ตกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมเครื่องยนต์นะคะ ไมล์50,000กว่าเนี่ยเป็นยังไง นี่เห็นไหมคะ สภาพประตู ปิดให้ดูนะคะ ไม่ต้องใช้แรงปึ้งปึ้งนะคะ ดันไปนิดเดียวปุ๊บนะคะ ติดเลยนะคะ ทั้ง4ประตูนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ สภาพรถสวยขนาดนี้นะคะ อดใจไม่ไหวแน่นอนนะคะสำหรับคุณลูกค้าคนไหนที่รอคอยและต้องการรถสเปคนี้อยู่นะคะ กับ Toyota นะคะ Revo Rocco 2.4G คันนี้นะคะ ปี 20 ไมล์น้อย ราคา 765,000 นะคะ เอาไปชมเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะเผื่อจะตัดสินใจได้เร็วขึ้นนะคะ มาชมสภาพเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะ เป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ เครื่องยนต์ขนาด 2,400 ซีซีหรือ 2.4 นั่นเองนะคะ คานด้านหน้าเดิมนะคะ ใหม่ๆทั้งหมดนะคะ รวมไปถึงคานยึดหม้อน้ำสีแต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่นะคะโครงสร้างเดิม body เดิมทั้งหมดแบตเตอรี่ใช้งานได้ปกตินะคะ แผ่นเพจอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะน็อตแก้มซ้ายแก้มสวย แก้มซ้ายแก้มขวา <laughs> นะคะไม่ขยับเลยนะคะ เอาไปเลยจุกๆนะคะ FC คนไหนชอบความสวยความเดิมความคุ้มค่า ความตอบโจทย์ ดอกเบี้ยถูกๆ เครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะ ตรงนี้เอาใจ FC และแฟนคลับคนไหนต้องการความคุ้มค่าความประหยัดความ เดิมโครงสร้างเดิม ความจริงใจการบริการนะคะ ลองเปิดใจให้น้องจ๊ะจ๋าได้ดูแลคุณลูกค้าทุกๆท่านทุก ๆ อาชีพทุก ๆ ภูมิภาค ทั่วประเทศไม่สะดวกมาดูรถนะคะ โทรเข้ามาก่อนได้ เดี๋ยวน้องจ๋าหาทางช่วยเหลือหาทางแก้ไขให้นะคะฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบ แล้วเป็นรถที่น่าสนใจนะคะ ถ้าเดิมกว่านี้ก็มีแต่ป้ายแดง แต่อย่าลืมว่าป้ายแดงล้านกว่าบาท มาหาที่เพชรยนต์ไม่ก็หลักหมื่นนะคะ ปีก็ปี 2020 ราคาก็เพียง 765,000 บาท ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาก ๆ เลยภายนอกภายในน้องจ๊ะจ๋า present ให้หมดแล้ว เหลือแต่คุณลูกค้าที่จะตัดสินใจแล้วก็โทรเข้ามาสอบถามนะคะ กับน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์นะคะ ฝากไว้ด้วยวันนี้นะคะ ก็อยากจะนำเสนอสิ่งที่ ให้ความคุ้มค่า แล้วก็ตอบโจทย์คุณลูกค้าที่สนใจรถรุ่นนี้เนาะน้องจ๊ะจ๋าเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าทำคลิปทุกๆคลิปเลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ